นี่ไปคงจะไม่หลุด อ้าวหลุดไปอีกแล้ว วันนี้หลุดหลายตัวนะครับ แต่ปลามันอายกล้อง มองสายตามันจะอายกล้อง ใช่ไหมครับพี่เอก รู้สึกออกลงกัน พี่คิดว่าชั่วโมงนึงผมจะได้สักกี่ตัวครับ
ไม่ทราบเหมือนกันครับ ต้องทำสถิติเอาไว้ครับพี่
ชอบตกปลาไหมครับ
ไม่เคยตกอะครับ
ไม่กล้าบอกเลยครับว่าตกปลาไม่เคยได้ครับ
<laughs> ครับตกปลาไม่เคยได้ครับ
อุ้ย ไม่เคย
ขณะนี้ปลาก็เริ่มจะเต็มกระชังแล้วนะครับ
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอครับ เพราะกระชังมันเล็กมากใช่ไหมครับ ชลบุรีที่ตกปลาเยอะแยะไม่คิดตกมั้งเหรอครับ
อย่างแรกเลยนะครับ ไม่รู้ครับว่าจะตกปลายังไงและได้ปลาขึ้นมากิน ลองทุกวิถีทางที่เขาทำกันหมดแล้วครับ
แล้วโดนบ้างไหมครับ
ไม่เคยได้โดนเลยครับ นั่นแน่ได้มาทีสองตัวเลยครับเนี่ย
ทิ้งนานครับ ถ้าทิ้งนานจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับถ้าไม่โดนปลาใหญ่ก็โดนคู่ครับ เหยื่อก็ยังไม่หมด เพราะเหนียวครับ แต่ว่าวันที่ยอมรับนะครับเหยื่อไม่เหนียวมาก ทุกทีจะต้องวันนี้ หลุดแน่ ไม่หลุด ตัวเล็กนะฮะ ต้องตีออกไปไกลสักนิดนึง ถึงได้ตัวใหญ่หน่อย
นี่เหยื่อได้ลงถึงน้ำยังครับเนี่ย
ยังครับยังไม่ถึงพื้น
เห็น โยนแล้วสาวโยนแล้วสาวเลยครับเนี่ย
โอ้ จริงๆมันต้องไวกว่านี้ แต่วันนี้ก็เห็นอยู่ครับสภาพอากาศ การตกปลาสภาพอากาศบางครั้งก็มีส่วน อย่างเช่นน้ำลดนะครับน้ำขึ้นนะครับ ก็มีส่วน บางทีก็ เจอน้ำแปลกปลอมนะครับ ผมอย่างเช่นบางสถานที่นะครับ มีน้ำอย่างอื่นลงไปปนเนี่ยแหละ นะ ก็มีผลเหมือนกันมีผลกับปลา บางที ตีเข้าฝูงปลาไม่กินเลยครับ ทีนี้เรามาทดสอบให้เห็นกันเลยนะครับไม่ต้อง ไปสนใจเลยว่า มีปลาหรือไม่มีปลานะฮะ คนมาตกลาดใหญ่นะครับ ก็จะค่อนข้างที่จะรู้ก็เคยมาตกลาดใหญ่ ว่าเป็นยังไงนะครับ สภาพเป็นยังไง แต่ถ้า ใครนะครับอยู่ใกล้ๆนะครับ อยู่แถวกรุงเทพนะครับกาญจนบุรีนะครับกาญจนบุรี สุพรรณ หรือ นครปฐมนะครับ ผมก็สามารถมาตกได้เลย ก็ไม่ผิดหวังอ่ะนะครับ ผมถ้าไม่ผิดหวังนะครับ ผม แต่ บางท่านมานะครับ บางท่านมาก็บ่นบอกว่าเอ็มไม่ค่อยได้ปลาหรอกนะฮะจริงๆแล้วก็อยู่ที่เหยื่อเหมือนกันนะครับ ผมแต่ผมนี้มันไม่มีอะไรเลยนะครับ ผม จริงๆมันก็อยู่ในการเซตอุปกรณ์ครับก็เหยื่อ บางท่านมาก็ มาตกเป้ายี่ตกกลางคืนนะครับ ผมแต่จริงๆแล้ว มี เขาก็มีการหอมเหยื่อกันไว้ตั้งแต่กลางวันแล้วนะครับ ผม บางทีเราก็เอาเหยื่ออย่างอื่นมาตก มันก็ปลาก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
แล้ววันนี้คือลำเปล่าๆใช่ไหมครับเนี่ย
ลำเปล่าๆลำผสมน้ำนะครับ อย่างที่ คุณเอกเห็นเลย เอามาถึงก็มาผสมน้ำในบ่อนะครับ ก็ผมบอกแล้วนะครับ ผมถ้าผสมน้ำในบ่อนะครับ มันจะดีกว่า นะครับ ผมมันจะดีกว่าถามว่าดีกว่าไงคือปลาไม่ระแวงครับ ปลาไม่ระแวง ปลาไม่ระแวงนะแต่ไซส์ก็ได้นะครับผมไม่น่าเกลียด ไม่น่าเกลียด
แดดเดียวอร่อยเลยใช่ไหมครับ
ครับ ทอดเลยก็ได้ครับบางคนก็เอาไปทอดเลย นะแต่วันนี้เราแค่ว่ามาพูดง่ายๆว่าเรามาสาธิตนะครับสาธิตไอตัวอุปกรณ์ที่เราโม หรือตะกร้อวิ่งที่เราโมขึ้นมา
ตะกร้อตัวนี้หาซื้อที่ไหนครับ
ก็ทำเองครับทำเอง แต่ถ้าใครขี้เกียจทำก็โทรมาสั่งได้เลย โทรมาสั่งได้ ก็เบอร์085218ครับ8336นะครับโทรมาสั่งได้เลย ลองไปลองใช้ดูได้แล้วรับรองไม่มีผิดหวัง นะครับผม มีหลายตัวครับที่โมไว้นะครับผมโมแล้วก็เข้าตากรรมการ
ต้องการตกปลาอะไรนี่บอกได้เลยใช่ไหมครับว่าจะเอาตะกร้อตัวไหน
ครับผมได้เลยบอกได้เลย แต่วันนี้เรา เริ่มแรกเลยวันนี้เรา จริงๆแล้วนะครับมีเพื่อนอยากจะเห็น นะครับผมอยากจะเห็นว่า เอ๊ะมันทำงานยังไง
คุณภาพเป็นยังไงใช่ไหมครับ
คุณภาพยังไง วันนี้ก็จะมาทำให้ดูเลย คนตกปลาไม่เป็นผมก็ท้าได้เลยมาตกได้เลย เอาไปตกได้เลยดูว่าจะได้ปลาไหม ก็หลายคนแล้วนะครับที่บอกรัดใหญ่นะครับว่า มาสอบถามนะครับแล้วก็ แต่จริงๆตกปลาไม่เป็นละแล้วก็บอกว่าตกปลาไม่เป็น มาเห็นแล้วก็อยากจะให้ลองเซตค่าอุปกรณ์เราก็จะให้เขาตกเองเลย นะให้เขาตกเองเลยว่าตกได้ไหมนะ ตกได้กี่ตัว นะ ก็ขนาดตกไม่เป็นนะครับก็ยังตกได้ ก็อย่างเดี๋ยวให้คุณเอกลงเลยนะครับเพราะคุณเอกเองก็
เหวี่ยงยังจะไม่ตรงเลยครับพี่
<laughs> ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ผมกลัวจะเหวี่ยงขึ้นบกเลยครับ
โอ้
ปลามันคงจะกินไม่ได้อะ
<laughs> รอให้มันก็ ขึ้นกระโดดมางับบนบกเลยครับ
<laughs>
ระวังนะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูนะครับตอนนี้ผ่านไปกี่นาทีแล้วครับ
ตอนนี้ผ่านไป31 นาที 50 วินาทีครับ
31
ดูปลาในกระชังนะครับ
เดี๋ยว
โอเคไหมครับ พอใจกับผลงานไหมครับ วันนี้
ยังครับผมจริงๆแล้วมันต้องตีปุ๊บหมุนเลย แต่ก็อย่างที่บอกว่าวันนี้สภาพ อากาศหนึ่งละแล้วก็ที่แน่ๆเลยคือน้ำลดนะครับลดมาก โอ้หลุด
รู้สึกวันนี้จะใจบุญนะครับ ปล่อยปลาไปเยอะ
ใช้ก็ไม่น่าเกลียดนะฮะใช้ไม่น่าเกลียด ใช้ไม่น่าเกลียด
ครับ
จับปลาตัวเล็กกันได้
ขึ้นอยู่กับเราเซตอุปกรณ์ว่าต้องการปลาใหญ่ปลาเล็กใช่ไหมครับ
ใช่ถ้าจริงๆแล้ว ทุกพื้นที่แหละครับที่เราตกปลานะครับเราก็มีการต้องมีการเซตอุปกรณ์นะครับอย่างการไปแข่งตกปลานะครับ อย่างบ่อลังตาลนะครับก็ขอโทษทีนะครับที่เอ่ยชื่อ บ่อลังตาลนะครับที่ราชบุรีนะครับก็มีการแข่งนะครับทุกวันพฤหัส ตอนนี้ก็คันละ400นะครับใครว่างก็ไปแข่งได้นะครับผมแต่ว่าก็ต้องมีการเซตอุปกรณ์นะครับผมใช้อุปกรณ์ที่ถูกต้องด้วย ใช้อุปกรณ์ที่ถูกต้องด้วย แต่ถ้าเอากันตามหลักความจริงแล้วนะครับอุปกรณ์ที่ใช้ได้ดีนะครับผมใช้ได้ดีกับปลา จะต้องเป็นอุปกรณ์ ที่แบบค่อนข้างที่จะเบานะครับผมเพราะว่าปลาจะกินแล้วจะไม่ระแวง การผสมเหยื่อก็เหมือนกันก็อย่างที่ผมบอกแล้วนะครับบางคนบอกไปเอาน้ำอะไรผสมก็ได้จริงๆไม่ใช่นะน้ำแค่มีคลอรีนนิดเดียวปลาก็มีกลิ่นปลาก็ไม่ชาร์จแล้ว ปลาก็ไม่ชาร์จแล้ว ตีนะครับบางที่ก็ไม่เหมือนกันนะครับผมบางที่ก็ ตีแล้วก็ให้เหยื่อลงน้ำค่อนข้างที่จะเสียงดังในการล่อปลา นะฮะบางที่ก็ ตีต้องแบบว่า เหมือนแบบต้องให้เงียบอะครับให้เหยื่อลงน้ำเบาๆนะครับผม เพื่อไม่ให้ปลามันระแวง อันนี้มันก็อยู่ที่สถานที่
ไอ้เจ้
อยู่ที่สถานที่ อันนี้ที่เนี่ยนะครับเราก็ เอาพูดง่ายๆว่ามาลองนะครับแค่ทดสอบนะ วันนี้ก็
นี่ตัวหนักมาก
ปลานิลก่อนนะครับผมปลานิลก่อน เดี๋ยวคราวต่อไปนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาพวก ยี่สกนะครับหรือสวายนะครับในบ่อนี้นะครับหรือบ่อไหนก็ได้ที่ปลากินยากๆนะครับผม วิธีตกปลานะครับมันต้องตกได้ทุกที่นะครับผม ถึงแม้ไม่มีปลานะครับถึงแม้ไม่มีปลาเราก็ต้องทำให้ปลามันกินได้ ก็ คุณเอกจะสังเกตนะครับวันนี้ยังไม่มีคนมาตกปลาเลย นะก็จะมีคุณเอกกับผมนะครับผมแล้วก็พี่นะครับที่คุณเอกใช่ไหมที่มาเนี่ย
ใช่ครับ
นะฮะ สาเหตุนะครับที่วันนี้ไม่มีคนมาตกนะครับก็อย่างที่บอกเลยแน่ๆเลยส่วนหนึ่งคือน้ำมันลดเยอะนะครับผมแล้วอากาศมันค่อนข้างที่จะร้อนจัด ปลาไม่ค่อยกินเหยื่อครับ ถ้ากินเหยื่อก็ชัดลึกนะครับค่อนข้างที่จะลึก ถ้าใกล้ๆ กลางน้ำนะครับเหลือตีทุ่นไม่ค่อยจะโดน
ก่อน
เหยื่อไม่เปลืองครับผม
นี่ผ่านไปครึ่งชั่วโมงกว่านี่ เซตเหยื่อมากี่รอบแล้วครับ
หมายถึง
ปั้นเหยื่อครับ
ปั้นเหยื่อ จำได้ที่จำได้ น่าอยู่ที่7-8 ครั้งครับ7-8 ครั้ง
อืม
เพราะช่วงจังหวะที่เราวิทย์นะครับมันมีการแตก แต่ก็เป็นผลดีนะครับเพราะว่าบางทีคือที่ไอ้ช่วงที่เราวิทย์นะครับแต่ก็จะไปวิทย์แรงมากนะครับแค่ว่าให้เหยื่อมันแตก เฉยๆนะครับ
โอ้ โอ้หันมาแล้วยิ้มดิ
เบาๆเบา
ถ้าเหยื่อลงน้ำนะครับสังเกตไหมว่าถ้าลงน้ำ ลึกหน่อยนะก็ปลาจะค่อนข้างที่จะใหญ่นิดนึง ค่อนข้างที่จะใหญ่นิดนึงแต่ว่าตีปุ๊บกินปั๊บเลยนะครับมันก็เป็นจาก
ฮัลโหล
เป็นมาจากปลาเล็กนะครับจะโดนปลาเล็ก
ปลาเล็กจะกินง่ายกว่าใช่ไหมครับ
แน่นอนครับมันรุมชาร์จเหยื่ออยู่แล้ว
อืม
แต่จะทำยังไงนะครับให้ปลามันเข้ามารวมฝูง ใช่ไหม
ครับ
พอเรามาตอนแรกเขา เอา ตะกร้อนั่นตีกันก็ไม่มีกิน
ไวมาก
อุ้ยหลุด
ปุ๊บกินปั๊บ
อุปกรณ์ตัวนี้ ราคาขายอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับ
จริงจริงๆถามว่านั่นหรือเปล่าผมก็ไม่ได้ เอาอะไรมากครับผมเอาค่าวิชาครับผม30 บาทครับ
ตัวนี้ใช่ไหม30 บาท
ครับผม
เป็นราคาที่ถูกนะครับ
ทั้งชุดนะครับผมที่ประกอบแล้วคือเอาไปผูกแล้วก็ตกได้เลยตีตกได้เลย
เหยื่อนี่ก็แล้วแต่สูตรใครสูตรมัน
ครับผมอยากใครสุดใครสุดมันก็ได้นะครับผมแต่ผมใช้ลำเปล่า
อ๋อ
ไม่มีอะไรเลยก็คือพูดง่ายๆว่าจะมาให้ดูอุปกรณ์
ครับ
ตีดูอุปกรณ์เฉยๆ
ไล่อุปกรณ์ อันนี้ตัวเดียวกันไหมครับ
ตัวเดียวกันตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกันแหละ
เร็วจัง แป๊บเดียวเร็วจัง
แข็งลงไป
เฮ้ยเอ้า โอ้โหวันนี้ปล่อยปลาจริงๆ
ครับ
โอ้โห ถึงไม่ถึง
เร็วกัน
อ้าว เมื่อกี้ว่าแสดงว่าโดน ใหญ่
โอ้
ขาดไป
ตัวเบ็ดขาดเลยนะครับ
หรือเปล่า ระวังหลังนะ
ตรง
น้ำตื้นมากเลยนะ ตื้นเยอะ
ตรงนี้ตื้นตรงนี้ตื้นเพราะว่าน้ำมันลดเยอะ
มาได้
แต่มันไม่ดูดน้ำเข้ามาอีกครับได้น้ำเยอะ
โอ้โหผมคงไม่มีปัญญาดูนะ
ปั่นให้หนัก
เอามาลูก มาละ มาได้เทียบ
ๆ มีคนมาทดลองอีกตัวนึงนะครับช่วยกันทดลอง
มือใหม่
รู้สึกว่าเป็นมือใหม่
เดี๋ยวเอากัวใส่
อ๋อ
กระชังนู้นเดี๋ยวไอ้นี่ผมจะไว้นับกัน มีตัวเบ็ดขาดไปตัวนึงนะครับ ตัวเบ็ดขาดไปตัว
ครับ
ตัวตีเลย
อันนี้แยกกระชังมานะครับ แยกกระชัง
อันนี้ไม่นับนะครับอันนี้ไม่นับ
อัน
เดี๋ยวชาติหนึ่งขออนุญาต
นี้เป็นการลองทดลองเฉยๆนะครับ
ไม่ได้
อ้าว
ว้าวหลุด
ได้เลยจัง
อย่างนี้นี่มามีการมาถมเหยื่อถมอะไรเตรียมพร้อมไว้หรือเปล่าครับเนี่ย
ไม่มีครับเพราะคุณเอกเองเป็นคนไปซื้อเหยื่อไม่ใช่เหรอครับ
<laughs>
คุณเอกเองเป็นคนไปซื้อลำไม่ใช่เหรอครับ
เออ ไม่มีเลยครับ
เดี๋ยวเอา ถุงมาใส่นี้
ปลาชุมไหมตรงนี้
นู่น
อะไรนะฮะ
ประชาชนนู่น
ปลาเยอะไหมครับ
ก็ลองท้าให้ ที่ว่าตกไม่เป็นกันมาตก มาลองตีกันก่อนนะครับผมเอา อุปกรณ์มาตีกัน เดี๋ยวผมมาตีทีหลังก็ได้
พ่อพ่อ
ลำอุปกรณ์มีแค่หน่อยเดียวเองนะครับเนี่ย
อันนี้ธรรมดาครับอันนี้เจ้าของตกเองครับ
ไม่เยอะนะครับ
พ่อ
ลกครับลกมาก
กินหมดเปล่า
เป็นอุปกรณ์ธรรมดาธรรมดานะครับ
อุปกรณ์ธรรมดา
ของคน โมนะครับ
<laughs> คนโมอุปกรณ์เอาอะไรมากมายครับ
ครับ
อืม อืม เด็กเอาน้ำให้หน่อย
เขาทำอะไรอยู่แบงค์
อืม
บางคนบอกถามว่าไปตกปลาใหญ่ได้ไหมได้นะครับผมแล้วก็แค่ว่าเปลี่ยนเป็นตัวเบ็ดเบอร์ใหญ่เท่านั้นเอง นะครับผมเปลี่ยนเป็นเบอร์เบ็ดเบอร์ใหญ่เท่านั้นเอง
เอาไว้ไหน
แต่วันนี้นะครับก็อย่างที่รู้กันตัวเบ็ดเบอร์เล็กไม่ได้เตรียมพร้อมอะไรกันมาเลยนะครับ ก็จะผูกใหม่นะครับเป็นที่คาด
เอาวางไว้ไหนอ่ะ บนนี้ดีกว่า
นี่ตัวเบ็ดขาดใช่ไหมครับ
ตัวเบ็ดขาด โดนปลานะครับไม่ใช่ขาดเองนะ
อุปกรณ์ก็ยัง คงทนแข็งแรงอยู่นะ
ครับ
ขาดแต่ตัวเบ็ดอย่างเดียวที่ขาดหายไป
ใครจะลองทำไว้ใช้เองก็ได้นะครับผมแต่ถ้าขี้เกียจทำก็โทรมาได้เลย
โทรมาสอบถามได้ไหมครับ
ได้ครับผม
ยินดีให้คำปรึกษานะครับ
กับปลาทุกชนิดเลย แต่สังเกตนะครับตัวเบ็ดไม่เท่ากันนะครับ ห่างกันไกลเลยนะครับผมเพราะเราบอกแล้วว่าวันนี้เราไม่ได้เตรียมอะไรกันมาเลยนะครับเพราะต้องการเอาแค่อุปกรณ์มาทดสอบกันอย่างเดียว ต้องการเอาแค่อุปกรณ์มาทดสอบกันอย่างเดียว เหยื่อก็ไม่มีอะไรนะครับเหยื่อก็ลำธรรมดา ผ่านไปกี่นาทีแล้วพี่